สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 669 ค่ะ 669 รหัสด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าคุณแม่จะไลน์มาสั่ง add ไลน์ ID อันนี้เท่านั้นนะคะ มีตัว at นำหน้าแล้วก็ VIPA วิภาค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกไลน์คุณแม่โทรมาสั่งก็ได้ โดยแจ้งรหัสคลิป 669 และตามด้วยสีที่ต้องการ ซึ่งวันนี้จะมีทั้งหมด 4 สีแบบเสื้อตัวที่ส้มใส่อยู่นี้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดูแบบกันก่อนเลยค่ะก่อนจะดูแบบเดี๋ยวเราบอกไซส์ก่อนเนาะ ตัวนี้ค่ะน้องจะเป็นงานผ้าชีฟองนะคะ เป็นงานผ้าชีฟอง เป็นงาน free size มีเพียงไซส์เดียวเท่านั้นไว้ให้นะคะ ตัวนี้เป็นงาน free size มีเพียงไซส์เดียวเท่านั้น อกเสื้อ 44 นิ้ว วัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาอกเสื้อ 44 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 23 นิ้วค่ะ ความยาว 23 นิ้วนะคะ ถ้าเทียบมาตราส่วนส้มสูง 160 ก็ประมาณสะโพกบนคุณแม่ค่ะ ประมาณสะโพกบนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเนื้อผ้าชีฟอง เดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยนะคะ หลายคนเห็นแล้วแบบแบบเก๋ดีลายปักสวยดีเนื้อสวยดีนะคะ ถ้าไซส์ใส่ได้เดี๋ยวรู้ราคาก่อนจะได้ตัดสินใจดูว่าจะดูคลิปนี้ต่อให้จบไหมนะคะตัวนี้ราคาน้องอยู่ที่ 749 บาท คุณแม่สวยขนาดนี้ ยั่วๆก่อนนะคะตัวนี้ 749 บาทเท่านั้นนะคะ โอนชำระเราจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก 50 บาท ชิ้นแรก 50 บาท ชิ้นต่อไปชิ้นละ 10 บาท 10 บาทในการจะส่งครั้งเดียวกัน แน่นอนว่าทุกแม่เก็บปลายทางสั่ง 2 ตัว 3 ตัวในการส่งครั้งเดียวกันค่าส่งคุ้มค่ะ ตัวนี้นะคะ แบบเขาเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะว่าไซส์อะไรราคาเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ค่ะคุณแม่แบบน้องจะเป็นงานคออกตั้งแบบนี้นะคะ เชิดเชิดเลิศเลิศอลังค่ะนี่ตัวนี้ถามว่ามันแบบปีนคอมันไม่ปีนค่ะ เห็นว่ามันมีช่องว่างระหว่างคอเสื้อกับคอเราเนาะ ตัวนี้คือไม่ได้รู้สึกอึดอัดคอแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าคือเขาก็จะมีความตั้งขึ้นเองด้วย pattern แล้วก็ด้วยตัวผ้าเขาด้วยตัวเสื้อเขาเนาะค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นคอโอบตั้งนะคะ แล้วก็เจาะหน้านะคะ เจาะกระดุมด้านหน้านะคะ ซึ่งจะเจาะเฉียงเจาะป้ายแบบนี้เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับเสื้อเรานะคะ เจาะกระดุมนะคะ เป็นกระดุมปั๊มนะคะ ใช้ผ้าตัวเขาเนี่ยแหละ ก็คือผ้าชีฟองตัวนี้แหละ มาปั๊มเป็นกระดุมให้นะคะ 3 เม็ดนะคะ ตัวนี้ถอดใช้งานได้จริงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ส้มสวมหัวได้เลย ก็ไม่ได้ถอดกระดุมเหมือนกันค่ะคุณแม่ค่ะตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับแขนกระบอกค่ะ ความยาวแขนน้องจะอยู่ที่ประมาณ 3 ส่วนหรือว่าคลุมข้อศอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกขนาดปกติค่ะ ไม่ได้ปลายบานหรือว่าไม่ได้เล็กอะไรแต่อย่างใดนะคะ ขนาดปกติที่ดูสุภาพดูสวยแล้วก็ดูกำลังดีเหมาะกับเสื้อผู้ใหญ่ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะบริษัทโพกคือผ่าด้านข้างให้ด้วยทั้งสองข้างนะคะแบบนี้นะคะ เนื้อผ้าคุณแม่ตัวนี้เขาจะเป็นชีฟองที่มีน้ำหนักนิดนึงเห็นไหมคะ มีน้ำหนักนิดนึงแต่ว่าคือมันไม่ได้แบบปิวๆคือถ้ามันเป็นชีฟองเนื้อบางๆปิวๆค่ะ มันจะทำคอเชิดคอตั้งแบบนี้ไม่ขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เลยเลือกใช้เนื้อผ้าชีฟองที่มันมีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะคะ นิดนึงนะคะนั่นเองนะคะ ตัวนี้ผ้าไม่บางแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำหนักมีความหนาในสามารถที่ทำคอ คอเชิดคอตั้งได้อะนะตัวนี้นะแล้วก็ลายปักค่ะจะอยู่ตัวนี้งานตกแต่งอยู่ที่ตรงแขนค่ะตัวนี้ลายปักก็น่ารักเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราดูลายปักที่ตรงเสื้อในไม้ดีกว่าเนาะคราวนี้ติดไมค์ค่ะแบบเขานะคะตัวนี้มีความเก๋ตรงที่แบบมีลายปักเล็กๆเล็กไหมไม่เล็กนะนี่ประมาณฝ่ามือเลยค่ะอยู่ที่แขนเสื้อทั้งสองอันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าเรามีเยอะนะคะคนแบบบางคนก็ชอบลายปักเยอะบางคนก็ชอบลายเยอะบางคนชอบเรียบๆนะคะซึ่งตัวนี้มันแบบได้แบบเก๋ตรงคอเชิดคอตั้งแล้วก็ผ่าปีนแบบเอียงเฉียงแล้วนะคะเนื้อผ้าโชว์เนื้อผ้าแบบสวยๆเนียนๆแบบนี้นะคะลายปักเล็กๆนะคะอยู่สองฝั่งตรงแขนนะคะนี่ใครชอบความแบบว่าเรียบเก๋นะคะเรียบโก้ดูแพงนะคะดูไม่ต้องเยอะดูไม่ลายตาอะรุ่นนี้เลยคุณแม่เดี๋ยวว่าเราไปดูลายปักกัน ถามว่าเล็กไหมนี่ประมาณฝ่ามือเลยไม่ได้เล็กนะแต่ว่าด้วยความที่ลายเขาเป็นดอกจิ๋วๆนั่นเองนะคะเนี่ยมันจะเป็นลายคล้ายๆกับเป็นลายดอกไม้เนาะแล้วก็จะเป็นแบบว่าหยดน้ำอะค่ะเป็นรูปแบบหยดน้ำนะคะแล้วก็ครอบในดอกไม้แบบนี้นะคะซึ่งให้รอบแขนเลยนี่ค่ะรอบแขนเลยนั่นเองนะคะนี่ อันนี้คืองานปักนะคะอันนี้คืองานปักเนาะตัวนี้นะคะสองฝั่งนะคะสีสันสดใสค่ะนี่เวลาใส่แล้วมันก็จะเห็นลายปักอยู่ที่แขนทั้งสองข้างนะคะตรงกลางตัวเสื้อเนี่ยก็คือจะเป็นเรียบๆนะคะหลายคนชอบแบบนี้นะคะจริงๆอ่ะตัวนี้นะคะก็มีความแบบสวยแบบเรียบร้อยเนาะหวานได้เรียบร้อยได้เก๋ได้นะโดยแบบเขานะคะอ่ะตัวนี้นะคะด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เนาะนี่ค่ะสีขาวไม่มีซับในนะแต่ว่าสอดมือเข้าไปเนี่ยค่ะไม่เห็นมือนะคะผ้าไม่ได้บางนะผ้ามีน้ำหนักทิ้งตัวกำลังดีกำลังสวยเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะผ้ามีน้ำหนักทิ้งตัวกำลังดีกำลังสวยเลยผ้ารุ่นนี้คือสวยจริงนะคะมันมีความแบบนุ่มผิวลื่นผิวนะแล้วก็มีน้ำหนักประมาณนึงที่จะทำคออกตั้งคอเชิดได้นั่นเองนะคะทีนี้รุ่นนี้ค่ะส้มมีทั้งหมด4สีเดี๋ยวเรามาดูสีกันนะคะ ลายปักเขาก็จะมีสีที่ล้อไปตามเนื้อผ้าของตัวเสื้อนะคะอย่างตัวที่ส้มใส่เปิดคลิปตัวนี้จะเป็นสีชมพูนมนมค่ะเป็นชมพูหวานชมพูนมนมชมพูนุดนุดเนาะลายปักเขาก็จะมาแบบโทนชมพูนะคะตามภาพเลยตามในคลิปเลยนะลายปักก็จะเป็นสีนี้โทนชมพูนะคะเสื้อชมพูนุดนุดนมนมนะคะตัวนี้สีหวานมากคุณแม่คะแล้วก็สีที่2เนาะตัวนี้จะออกโทนแบบว่าโทนสีเขียวเขียวอมฟ้าคุณแม่มันเป็นเขียวอมฟ้ามันไม่ใช่เขียวอมฟ้านะคะตัวนี้เป็นอะไรที่นิยามสีได้ยากมากแต่ว่าสีเนี้ยไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสีใหม่แน่นอนขนาดส้มยังไม่รู้ว่ามันคือสีอะไรเลยคือแต่สีของจริงมันดูผู้ดีมากมันดูสวยมากค่ะสีที่มันไม่สามารถนิยามได้ง่ายๆว่าสีอะไรนั่นคือแบบดูแพงนะคะสีเขียวอมฟ้าดูสะอาดตามากดูสบายตามากมันเหมือนเขียวอมฟ้าอมเทาอะนูดนัวมากนะคะสีประมาณตรงนี้เดี๋ยวจะประมาณนี้ค่ะคุณแม่คะสีประมาณนี้เลยนะคะและขึ้นลายปักเขา ลายปักเขามันจะแบบมีทั้งฟ้าทั้งเขียวนั่นเองอะเนี่ยค่ะลายปักเขานะคะ และเนี่ยสีเขาประมาณเนี้ยประมาณกล้องตรงนี้เลยค่ะ สีเขานะคะแบบเขียวอมฟ้าอมเทาคุณแม่สีนี้สีใหม่แน่นอนนะคะ สีสวยไหมสวยนะอ่ะก็อีกสีที่3นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีแดงก็รุ่นนี้รีบขายเลยค่ะ เพราะว่ามันก็จะแบบคาบเกี่ยวช่วงตรุษจีนเนาะใกล้จะตรุษจีนแล้วค่ะ ก็ยังใครอยากได้หาแดงนะคะ ที่สามารถใส่ตรุษจีนได้ก็ตัวนี้จะเป็นแดงค่ะ แต่ว่าจะเป็นแดงอมส้มนะคะ เขาจะไม่ใช่แบบแดงสด แดงเลือดหมูเลือดนกอะค่ะเขาอันนี้ก็คือเฉดสีใหม่คุณแม่เปิดศักราชมา 2568 ด้วยสีแบบใหม่ๆบ้างเนาะอันนี้สีใหม่ค่ะ เป็นแดงแบบอมส้มคุณแม่คะนี่ แล้วก็คือลายปักเขาก็คือแบบอมส้มมาให้เห็นไหมคะนี่เลยนะคะ แดงอมส้มค่ะ ตัวนี้ใส่ตรุษจีนก็ได้สีก็เฮงอยู่นะคะเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูนะ ตัวนี้แดงอมส้มค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเฉดสีใหม่ค่ะ คือสีขาวซึ่งสีขาวก็คือจะปักแบบว่าโทนชมพูเข้มแบบนี้มาให้นะคะ สีนี้ก็น่ารักตามสไตล์เขาแหละขาว off-white ค่ะ เดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนสีอีก3สีให้ดูนะคะ อันนี้ดูสีแรกก่อนตัวนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ สองที่ใส่มาให้ดูตัวนี้จะเป็นสีขาว off-white ค่ะตัวนี้นะคะ สีขาวเนาะลายปักตัวนี้จะเป็นสีออกโทนแบบว่าชมพูเข้มๆนะคะตัวนี้สะอาดตาหวานได้หวานได้สะอาดตาได้นะคะ ดูนัวๆมากตัวนี้สีขาวนะตัวนี้ค่ะคุณแม่ทวนไซส์ให้น้องเป็น free size อกเสื้อ 44 นิ้วนะคะ ว่าจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาอกช่วงนี้นะคะ 44 นิ้วของคนอกจริงไม่เกิน 42 43 ใส่ได้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 23 นิ้วค่ะความยาวอยู่ที่ 23 นิ้ว เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้าชีฟองมีน้ำหนักประมาณ 1 ทิ้งตัวนะคะ แต่ก็คือไม่ได้แข็งไม่ได้หนานะก็คือชีฟองนั่นแหละนะคะ ที่ทำอย่างที่เอาชีฟองตัวนี้มาเพราะว่าเนี่ยค่ะเขามันจะได้เชิดคอตั้งแบบนี้ได้นะคะ กระดุมตัวนี้เป็นกระดุมปั๊มที่สามารถถอดใช้งานได้จริงนะคะ เวลาใส่สวมหัวแล้วก็ถอดเม็ดบนก็พอแล้วก็สวมหัวลงมานะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างผ่าสะโพกให้นะตัวนี้นะคะ ถ้าคุณแม่สนใจตัวนี้ค่ะ คุณแม่สั่งรหัส 669 แล้วตามด้วยสีขาวนะคะ ตัวนี้รหัส 669 ค่ะ ตัวนี้เป็นเฉดสีใหม่นะก็คือสีแดงอมส้มนะคะคุณแม่คะตัวนี้ไม่ใช่เลือดนก ไม่ใช่เลือดหมู ไม่ใช่แดงสด เป็นแดงอมส้มเนาะ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าตรงลายปักเขาค่ะ ก็คือจะปักโทนเฉดแบบว่าสีส้มอ่อนมาให้นะคะ ก็จะเป็นโทนนี้ สีนี้เป็นเฉดสีใหม่ของปีนี้เลยค่ะ แล้วก็มาในช่วงใกล้ตรุษจีนด้วยนะคะสำหรับใครอยากหางานเสื้อแดงที่แบบดูอลังอลังคอตั้งเป็นนางพญาส้มก็เชียร์รุ่นนี้เนาะ ราคาเบาๆอยู่ที่ 749 บาท ได้งานชีฟองรุ่นนี้ไป ที่ไม่อยากติดไมค์ไว้ต้องขออนุญาตถือไว้แล้วอาจจะรำคาญตาคุณแม่นิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากให้ดูคอนั่นเองนะคะ คอมันจะมีความแบบเป็นคอโอบตั้งเชิดๆแบบนี้ นี่ค่ะ รหัส669ค่ะชีฟองตัวสุดท้ายสีสุดท้ายนั่นก็คือสีนี้นะคะซึ่งนิยามสีได้ยากมากคุณแม่เขาเป็นสีเขียวอมฟ้านะคะเป็นเขียวอมฟ้านะคะเป็นเฉดสีใหม่ของปี68นี้เลยนะคะเขียวอมฟ้าค่ะตัวนี้นะคะน่ารักได้หวานได้คุณแม่เดี๋ยวส้มกระเถิบมาให้ดูนะคะให้ดูอันนี้นะคะลายปักนะคะลายปักตัวนี้ก็จะใช้เป็นโทนแบบเขียวอ่อนมาปักให้นะคะแบบนี้เนาะถ้าใครถูกใจตัวนี้ซึ่งส้มว่าตัวนี้สีสวยมากคุณแม่สีเขียวอมฟ้าค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวทวนไซส์ให้นะเป็น free size อกเสื้อ 44 นิ้วความยาว 23 นิ้วนะคะเนื้อผ้าตัวนี้เป็นเนื้อผ้าชีฟองเนาะคอโอบตั้งนะคะเจาะโปโลแบบเฉียงนะคะแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็กระดุมปั๊มตัวนี้ใช้งานได้จริงทั้งหมดเลยนะคะลายปักน้อยๆแบบน่ารักน่ารักนะคะเก๋ๆอยู่ตรงแขนทั้งสองข้างแบบนี้ค่ะตัวนี้นะคะ749 บาทโอนชำระจะส่งฟรีค่ะจะส่งให้ฟรีเลยนะแต่ถ้าเก็บปลายทางต้องขอบวกค่าบริการเก็บปลายทางตัวแรก50 บาทตัวต่อไปตัว10 บาท10 บาทในการจัดส่งครั้งเดียวกันถ้าคุณแม่ถูกใจหลายสีหลายตัวก็สั่งหลายๆตัวในการจะส่งครั้งเดียวกันได้ค่ะส่งคุ้มค่ะคุณแม่ถ้าสนใจด้านบนนะคะ ด้านบนนะคะ LINE ID แล้วก็เบอร์โทรค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ